โอมชานติ วันนี้วันที่หกเดือนกันยายนปีสองพันยี่สิบสี่เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานการศึกษาของลูกนั้นเป็นแหล่งรายได้ของลูก ผ่านการศึกษานี้ลูกนั้นได้เตรียมรายได้ไว้ถึงยี่สิบเอ็ดชาติ คำถามของเมอรีในวันนี้ มันเป็นรายได้หรือว่าการขาดทุนที่จะไปสู่แผ่นดินของการหลุดพ้น คำตอบสำหรับผู้กราบไหว้บูชามันเป็นรายได้เพราะครึ่งหนึ่งของวงจรพวกเขาได้ขอความสงบ แม้หลังจากที่เพียรพยายามอย่างมากมายพวกเขาก็ไม่ได้พบความสงบ เดี๋ยวนี้พวกเขาได้รับความสงบจากพ่อนั่นก็คือพวกเขานั้นจะไปสู่แผ่นดินของการหลุดพ้นดังนั้นนั่นก็เป็นผลในความพยายามของพวกเขาถึงครึ่งหนึ่งของวงจร นี่แหละทำไมนั่นก็เช่นการถูกกล่าวว่าเป็นรายได้ไม่ใช่เป็นการสูญเสียลูกลูกกำลังเพียรพยายามที่จะไปสู่แผ่นดินของการหลุดพ้นในชีวิต เดี๋ยวนี้ลูกมีประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์ของโลกทั้งหมดไล่ลำอยู่ในสติปัญญาของลูกแล้วภาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรกขอให้มีการวางเฉยอันไม่มีขีดจำกัดในโลกที่สกปรกและไม่บริสุทธิ์นี้แล้วจงเพียรพยายามอย่างเต็มที่ที่จะทำดวงญาณของลูกให้บริสุทธิ์ ให้อยู่ในแรงจูงใจไปหาพ่อผู้เดียว จุดที่สองให้ชาร์จแบตเตอรี่ของลูกโดยการซึมซับความรู้นี้ทำตัวลูกเองให้มั่งคั่งด้วยอัญมณีแห่งความรู้เดี๋ยวนี้เป็นเวลาที่จะหารายได้ เพราะฉะนั้นให้ช่วยตัวลูกเองให้ปลอดภัยจากการสูญเสียต่างๆ พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆขอให้ลูกจงเป็นหงส์อันศักดิ์สิทธิ์ผู้ที่ซึมซับอัญมณีแห่งความรู้นี้แล้วจบสิ้นความไร้สาระทั้งหลาย หงส์อันศักดิ์สิทธิ์จะมีคุณสมบัติพิเศษสองอย่างหนึ่งนั้นก็คือเก็บอัญมณีของความรู้นี้และอีกอันก็คือแยกแยะระหว่างน้ำและน้ำนมด้วยพลังของการแยกแยะ การแยกน้ำนมออกจากน้ำหมายถึงการแยกแยะระหว่างความไร้สาระและพลัง ความไร้สาระถูกกล่าวว่าเป็นเหมือนกับน้ำและพลังก็ถูกกล่าวว่าเป็นเหมือนกับน้ำนม ดังนั้นการจบสิ้นความไร้สาระหมายถึงการเป็นหงส์อันศักดิ์สิทธิ์ ให้อัญมณีของความรู้นี้อยู่ในสติปัญญาของลูกตลอดเวลาในทุกชั่วขณะ เมื่อการตรึกตรองของลูกอยู่อย่างต่อเนื่องลูกก็จะมาเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยอัญมณี คติพจน์ในวันนี้ ผู้ที่คงอยู่อย่างมั่นคงตลอดเวลาในตำแหน่งที่สูงส่งของพวกเขา และก็จบสิ้นการต่อต้านต่างๆได้ จะมาเป็นดวงญาณที่ได้รับชัยชนะ อัจฉะโอมชานติ